วันนี้นะคะก็จะมาสอนทำค่ะสร้อยคอโบเยอะโบใหญ่แบบนี้นะคะ จุกๆ น้องน่ารักน้องเก๋น้องกูดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการทำน้องนี่คือง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ต้นทุนถูกมากๆเลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ เมย์มีคลิปดีๆแบบนี้อัปเดตทุกๆวันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเมย์ทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันจ้าในวันนี้นะคะจะเป็นเอ็นเบอร์สามสิบนะคะ เป็นเอ็นสีใสนะคะ อันนี้จะเป็นแบบไม่ยืดนะจ๊ะ เราจะเริ่มต้นนะคะ ด้วยการตัดเอ็นนะคะ ออกมาขนาด ห้าสิบ เซนนะคะ เสร็จแล้วนะ เราก็จะใช้ตัวลูกน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกน้ำปิดปมนะคะ อ่า ตัวลูกน้ำของเรานะคะ มันจะมีอยู่สองรุ่นนะคะ รุ่นหนึ่งก็จะเป็นแบบมีเขี้ยวแบบนี้ เห็นไหมคะว่าน้องก็จะจะมีเขี้ยวแบบคล้องได้นะคะ กับอีกแบบจะเป็นเหมือนฝาพับนะคะก็แล้วแต่ว่าเราซื้อไปแล้วแบบแจ็คพอตได้รุ่นไหน หรือว่าเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะใช้รุ่นไหนนะคะ ความความแตกต่างในการใช้งานก็จะไม่เหมือนกันนะคะ โอเค เริ่มต้นนะคะ วันนี้เราจะใช้แบบฝาพับนะคะ เราจะเอาตัวเอ็นนะคะ ใส่ลงไปตรงระหว่างฝาของน้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ stopper ค่ะ วันนี้เมย์จะใช้ stopper ขนาด สิบ หนึ่งจุดสาม มิลนะคะ ลงไปหนึ่งเม็ด อ่า เสร็จแล้วไว้ ด้วยความที่แบบว่าไปทำเล็บมาใหม่นะคะ มันก็จะร่วงหลุดๆร่วงๆ เพราะว่าอาจจะไม่ถนัดมาก เท่าไหร่ เท่าที่ควรนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ stopper รุ่นนี้นะคะ ข้อดีของเขาก็คือเขาเล็กจิ๋วมากนะคะ เวลาเขาทำก็จะ เก็บงานได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็บีบเลยจ้า บีบให้แบนนะคะ แล้วก็ลองขยับน้องดู อ่ะ โอเค ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ตัดเลยจ้า โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปดึงนะคะ ตัวบานอ่าบานพับนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ ให้น้องขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้คีมค่ะ บีบปิดเลย เรียบร้อยนะคะ นี่คือเสร็จแล้วหนึ่งฝั่งนะคะอ่าดึงให้แน่นหน่อยแน่นหนานะคะ แล้วเราก็จะใส่แหวนอ้าห่วงลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ห่วงลงไป หนึ่งข้างเอาห่วงแล้วก็เอาไอตัวช่วงระหว่างห่วงเนี่ยแงะนะคะ แงะเสร็จแล้วเราก็ใส่ก้ามปูนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นก้ามปูสีโรเดียมนะคะ ไซส์น่าจะประมาณไซส์ M ไซส์ S หรือเปล่า น่าจะเป็นไซส์ S นะคะ เสร็จแล้วก็ร้อยลงไปในห่วงทั้งสองข้างนะคะ ห่วงไอ้รูเล็กๆเนี่ยนะคะ แล้วก็อ้าปิด แค่นี้นะคะ แค่นี้เราก็จะทำหัวได้แล้วนะคะหนึ่งฝั่ง แล้วเราจะมาเริ่มต้นนะคะ ร้อยลูกปัดนะคะ ด้วยการร้อยน้องลงไปเลยนะคะ โอเค อันนี้ลองจะเป็นสีขาวนะคะ ลูกปัด อันนี้วันนี้เราก็จะใช้เป็นลูกปัดจีนด้วยนะคะอันนี้จะเป็นลูกปัดจีนขนาด M ไซส์ M นะคะ หรือว่าขนาดสามมิลนั่นเองนะคะ เมย์จะร้อยสลับกับลูกปัดมุกนะคะ ลูกปัดมุกวันนี้ที่เมย์ใช้ก็จะเป็นขนาดสี่มิลนะคะ แต่ว่าเมย์ก็จะร้อยร้อยสลับสลับไป โอเค ร้อยลงไปนะคะ ขาวหนึ่งมุกหนึ่งนะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็ร้อยไปอีกนะคะ ขาวหนึ่งมุกหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเส้นเนี่ยเราจะใช้เป็นสีขาวนะคะ นี่แบบนี้นะคะขาวหนึ่งมุกหนึ่ง ร้อยไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมย์จะร้อยจนได้น้องมุกนะคะทั้งหมดสิบเม็ด นะคะ นี่อันนี้ได้สามแล้วแหละสาม ก็จะสลับไปเรื่อยๆนะคะขาวหนึ่งมุกหนึ่ง ในความวุ่นวายก็จะมีความ ความเรียบร้อยซ่อนอยู่นะคะแต่ว่าเมย์ไม่ค่อยถนัดแบบนี้เดี๋ยวเมย์จะขออนุญาตเอาวางแล้วก็ใช้เข็มเขี่ยเอาเนาะ <laughs> อ่านี้เรามีนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเราเอาเอาเอ็นนะคะเอ็นเนี่ยความข้อดีของเขานะคะก็คือว่าเขามีความแข็งแรงนะคะเราสามารถมาแบบ ใช้แทนเข็มได้เลยนะคะ อันนี้ได้ห้าแล้ว หก หกเมตรแล้วนะคะแล้วก็สลับไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาว วันนี้เราจะทำความสร้อยคอนะคะความยาวทั้งหมดสิบหกมิลนะจ๊ะ ต้องระวังนิดนึง อยากสวยอะเนาะ อ่ะโอเคอันนี้ก็ได้อยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้วนะคะเราจะทำสิบเม็ดนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็ร้อยนะคะน้องได้ครบสิบเม็ดเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเมย์ร้อยน้องได้ครบสิบเม็ดนะคะเมย์จะใส่เม็ดใหญ่นะคะลงไปหนึ่งเม็ดนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเดี๋ยวเราจะใส่โบลงไปตรงนี้แหละนะคะเสร็จแล้วก็ร้อยเป็นขาวเม็ดขาวนะคะสลับกับเม็ดมุกนะคะอีกสิบเม็ดนะคะทำแบบนี้ค่ะเรื่อยๆนะคะจนได้ความยาวของสร้อยคอก็คือสิบหกนิ้วเลยนะจ๊ะ เราร้อยไปเรื่อยๆนะคะจนได้ความยาวที่ต้องการนะก็คือสิบหกนิ้วนะคะสิบหกนิ้วเนี่ยจะนับจากปลายตะขอนะคะอันนี้จะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะอันนี้ไม้บรรทัดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันจะมีสิบสองนิ้วเนาะสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะคะเราจะเผื่อนะคะไว้ เหลือไว้ประมาณครึ่งนิ้วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นสิบห้าครึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อเราจะต้องทำตะขออีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็จะต้องเหลือความยาวให้ด้วยนะคะโอเคพอตอนนี้เราจะได้สิบห้าครึ่งนะคะเสร็จแล้วนะคะเมย์ก็จะเอาตัวลูกน้ำนะคะแบบบานแบบอ่านะใส่ทะลุลงไปแบบนี้นะคะในมุมนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเมย์ก็จะร้อย stopper นะคะลงไปหนึ่งเม็ดนะคะ อาจจะเป็นเม็ดจิ๋วก็ได้นะคะเสร็จแล้วนะคะก็เลื่อนนะคะนี่ไซส์ที่เมย์ใช้นี่จะเป็นไซส์ หนึ่งจุดห้า นะคะซึ่งจะเป็นไซส์เล็กสุดที่ร้านมีเลยนะคะแล้วก็น่าจะไม่มีเล็กกว่านี้แล้วแหละนะคะแล้วเราก็เอาคีมนะคะพยายามดันน้องลงไปนะคะจับแล้วก็ดันน้องลงไปให้ชิดที่สุดนะคะก่อนที่จะบีบน้อง stopper นะคะ บีบเลยนะคะพอจับได้ปุ๊บก็บีบน้องเลยนะคะแต่ว่า อ่าระวังหลุดออกมา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ stopper เนี่ยพอเราถูกบีบเขาก็จะแบนแบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องลองขยับขยับดูว่าเออน้องขยับตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพอเสร็จเรียบร้อยเรามั่นใจแล้วว่าน้องไม่ขยับเราตัดได้เลยจ้า ตึ๊บเลย ตัดเสร็จนะคะ ใช้ครีมนะคะ แนะนำให้ใช้ครีมครีมที่มีฟันนะคะ บีบค่ะ บีบน้องให้เรียบร้อยให้ติดสนิทกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้แหวนอ้าห่วง ซึ่งเมย์เอาไปไว้ไหนโอเค แหวนอ้าห่วงนะคะ เอาห่วงนะคะ ใส่ลงไป นี่นะคะ จับอ้านะคะ เสร็จแล้วนะคะเอาห่วงใส่ลงไปในระหว่างรูเล็กๆนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็จะเอาโซ่ปลายสร้อยค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ปิดห่วงเลยจ้ะ จริงๆแค่นี้ก็คือเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นโซ่ปรับระดับนะคะ เอาไว้แบบเลื่อนความยาวเนาะ สั้นยาวได้ตามใจต้องการนะคะ เห็นไหมอ่ะ นี่ก็สามารถขยับได้เลย อันนี้คือจริงๆอ่ะ ถ้าแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ ก็สวยแล้วนะ แต่ว่าลูกค้าเขาอยากจะใส่โบ ความใส่โบลงไปนะคะ เราจะตัดเอ็นนะคะ หรือว่าใช้เอ็นเส้นที่เหลือก็ได้นะคะ เอามานะคะ มาทำนะคะ ตัดจริงๆก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเริ่มต้นนะคะ ด้วยการทำโบนะคะ โอเค ตอนนี้คือลูกค้าอยากจะประดับโบเพิ่มนะคะ เราจะเริ่มต้นนะคะ ด้วยการทำปลายของโบก่อนนะคะ ด้วยการเอา stopper ค่ะ ร้อยลงไปนะ ในเอ็นเส้นใหม่นะคะ ที่เราตัดมาเนาะ บีบ stopper ร้อยลงไปเลย ร้อยลูกปัด stopper ลงไปก่อนหนึ่งเม็ดแล้วก็บีบเลยนะคะ บีบเสร็จอาจจะต้องเผานิดนึงเพื่อไม่ให้ปลายของ ตัว stop ตัวเอ็นอ่ะมันแข็งนะคะ เดี๋ยวเมย์จะค่อยๆทำหน่อย บีบเลยค่ะ บีบให้ชิดเลยนะคะ บีบให้แน่นเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เทคนิคคือเวลาเมย์ทำเสร็จเมย์ก็จะลองขยับดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วเมย์ก็จะร้อยลูกปัดเม็ดใหญ่ลงไปจ้าหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ ร้อยตัวหางก่อนเนาะ เราอาจจะร้อยห้าเม็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้าเม็ดนะคะ เราดูความยาวซิว่าโอเคไหมอ่ะโอเคแล้วนะคะ ปลายนี้เดี๋ยวเราค่อยเผานะอ่ะเสร็จแล้วเมย์จะเริ่มจากตรงกลางนะคะ เมย์ก็จะเอาตัวเอ็นค่ะ ร้อยลงไปในตัวลูกปัดเม็ดใหญ่ที่เมย์ทำตำแหน่งไว้แล้วนะคะ ก็คือตำแหน่งนี้นะคะ รู้สึกว่ากล้องมันจะขาวมากเลยวันนี้ โอเค อ่ะนี่นี่ก็คือได้หางของน้องแล้วนะคะ เสร็จแล้วจะร้อยลูกปัดค่ะ อย่างเดียวเลยนะคะ ร้อยลงไปอีกสิบเม็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะอ่ะ พอเราได้ครบสิบเม็ดนะคะเราจะสอดนะคะย้อนกลับไปที่ลูกปัดเม็ดเมื่อกี้นะคะ แบบนี้อ่ะเม็ดตรงกลางนะคะเม็ดตรงกลางนะคะ แล้วก็ดึง แต่ว่าสิบเม็ดน่าจะน้อยไปหน่อยอาจจะต้องเป็นยี่สิบเม็ดนะคะจะต้องแบบเหมือนที่เมย์เคยทำนะคลิปต่างๆก็จะบอกตลอดว่าเวลาทำไปอ่ะให้แบบให้ทำไปแล้วก็ลองลองคิดไปด้วยนะคะหรือว่าแบบอาจจะดึงเข้าดึงออกเนาะเพื่อให้เห็นว่าเออการทำงานอ่ะทำเสร็จแล้วเป็นอย่างไรนะคะนี่สิบเอ็ดแล้วเนาะ สิบสองสรุปว่าเป็นยี่สิบนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะแล้วก็จบที่ยี่สิบนะจ๊ะโอเค เรียบร้อยนะคะพอได้ครบนะคะยี่สิบมันก็จะยาวขึ้นเนาะเมื่อกี้เราทำสิบแล้วมันรู้สึกมันเล็กไปนะคะสอดย้อนกลับมาที่ลูกปัดเหมือนเดิมนะคะ อ่ายี่สิบน่าจะพอดีนะคะแล้วก็จะได้น้องโบน่ารักแบบนี้แล้วหนึ่งข้างนะคะอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะเราจะร้อยลงไปอีกยี่สิบเมตรนะจ๊ะ แต่ว่าเมย์น่าจะไปเลือกตัวลูกปัดที่มัน ค่อนข้างหายากในถุงนี้แต่เมย์ชอบสีชมพูนี้มาก เป็นโทนแบบกลางๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเมย์จะมีคลิปดีๆแบบนี้นะคะอัปเดตให้กับทุกๆคนนะคะทุกทุกวันเลยนะลูกค้าสามารถกดติดตามไว้นะคะแล้วก็ใครที่เข้ามาก็กดย้อนย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะเมย์มีคลิปอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อยคลิปอะคือกลับไปเปลี่ยนชื่อแล้วคือแบบไม่ไหวจริงๆนะคะเยอะมากนะคะลองลองเข้าไปดูได้นะคะแล้วก็ใครที่เอ้ยทำตามคลิปแล้วยังแบบยังไม่ได้คำตอบนะคะหรือว่าเอออยากให้สอนอะไรยังไงคอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวเมย์จะสอนนะคะมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเอออยากสอนอยากให้สอนทำลูกปัดตัวอักษรนะคะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเมย์มาสอนทำนะแต่ช่วงนี้จะแบบยุ่งๆนิดหน่อยเพราะว่าจะเราทำร้านใหม่นะคะชื่อร้านว่าโบโฮเฮาส์เอ้ยโบโฮโบโฮช้างม้อยนะคะอยู่ตรงแถวๆตลาดวโรรสนั่นแหละนะคะก็จะเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับเครื่องประดับสำเร็จรูปนะคะแล้วก็อ่าก็จะเป็นร้านใหม่เลยเป็นจุดเช็คอินใหม่นะคะอยู่ในตลาดกาดหลวงอ่าอยู่ตรงถนนช้างม้อยนะคะก็อยู่ตรงซุ้มประตูจีนเลยนะคะใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมแวะมาเที่ยวหากันนะคะเรามีรับสอนทำสร้อยด้วยนะคะแล้วก็นอกจากสอนทำสร้อยเราก็จะรับทำตามออเดอร์นะคะสามารถมาแบบออกแบบมาออกแบบนั่งคุยนั่งเลือกได้นะคะนั่งคุยกันได้นะคะสามารถแวะเข้ามาหากันได้นะจ๊ะ ห้าอ่ะกันนะเราก็ทำคุยไปเมาไปห้าสิบตกใจแมวเขา เมื่อเราร้อยครบยี่สิบเมตรแล้วนะคะเราก็จะสอดค่ะย้อนกลับมาที่ตัวลูกปัด ลูกปัดอ่ามุกอีกรอบนึงนะคะเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ แบบนี้อ่าเก๋ๆแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะนี่เราก็จะได้โบแบบสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคือน้องน่ารักมากคือทำเสร็จแล้วเอ้ยน้องน่ารัก น่ารักจริงนะคะเสร็จแล้วก็เราจะใส่ลูกปัดมุกอีกเอ่อลูกปัดจีนอีกห้าเม็ดนะคะ เมย์แบบรู้สึก <laughs> รู้สึกรำคาญตัวเองมากไปเลือกสีที่มันเลือกยากนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะห้าเม็ดเองไม่เป็นไร เราต้องไปเราต้องสู้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเม็ดนะคะ หาอีกสีชมพูหนึ่งมาแล้วมันก็มีแบบโทนปนกันมากความลูกปัดรวมสีเนี่ยน้องก็จะแบบมีความสุขในการเลือกนะคะแต่ว่า น้องมีตัวเลือกให้เยอะแต่น้องก็จะแบบทำให้เราเสียเวลาในการหาสีไปนิดหน่อยแต่ก็โอเคนะคะเราชอบโอเคเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาลูกปัดเม็ดใหญ่นะคะมาใส่ตรงปลายนะคะเพื่อความกิมมิกน่ารักนะคะแล้วก็ใส่ stopper ลงไปนะจ๊ะนี่ stopper ลงไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะบีบปมตรงนี้ อ่าพอบีบ stopper ตรงนี้เสร็จนะคะเราก็จะใช้ครีมเอยกรรไกรค่ะตัดเลยนะคะตัดเสร็จแล้วนะคะเราจะสังเกตนะคะว่าน้องจะมีความอ่ากล้องไม่ได้เลยไม่จับเลยวันนี้ อ่ะน้องก็จะมีความแบบปลายหางมันโผล่ใช่ไหมเราก็ใช้ไฟแช็กเผาเลยจ้ะ แค่นี้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เรียบร้อยนะคะเราก็จะได้โบแล้วนะคะหนึ่งอันนะคะโบแดงแสลงใจนะคะนี่ก็จะเป็นแบบความน่ารักของสร้อยแบบนี้นะคะเราจะใส่แค่แบบอันกลางอันเดียวก็ได้นะคะแต่ว่าลูกค้า request มาบอกว่าขอจุกๆค่ะนะคะขอจุกๆก็คือขอมันไปเลยนะคะทั้งแบบหลายๆอันนะคะเดี๋ยวเรามาทำให้ลูกค้าแบบสมใจอยากไปเลยนะจ๊ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับสร้อยคอโบใหญ่โบเยอะของเรานะคะ ก็ลองทำดูนะคะง่ายมากจริงๆนะคะ อันนี้คลิปนี้เมย์ก็ทำสดๆให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะคะจะอยู่ท้ายคลิปเลยนะคะ ลูกค้าสามารถแคปจอแล้วก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอดลูกปัดจ้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เมย์มีอัปเดตให้ทุกวันเลยนะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะกับเมย์เมซินีทีกันทาค่ะ สวัสดีค่ะ